Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ผลงานหน่อยเนาะสั้นๆที่เบลล่าบอกว่าจะมีผลงานที่ดูแฟนๆแบบว่ารออะไรเงี้ยรอลุ้นอะไรเงี้ยพอเท่าที่เล่าได้คือยังไง
อันนี้แอบมากระซิบบอกกันก่อนว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งอยู่ค่ะที่คาดว่าคาดเอาเองอาจจะได้ชมกันสิ้นปีนี้ค่ะ
หนังไหมคะซีรีส์หรือว่า
ยังบอกไม่ได้แต่ว่าจะได้เห็นเบลลุคใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
แต่เบลก็เล่นมาแบบหลากหลายมากอ่ะ
อันนี้ใหม่ใหม่เลยยังไม่เคยเป็นลุคนี้เลยค่ะ
ยูริ
อุ๊ยบอกไม่ได้ <laughs> แต่ว่ายังไงให้ให้รอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าก็ถ่ายทำโหดอยู่ค่ะ
แล้ว แล้วแล้วเขาจะบอกรายละเอียดได้ตอนไหนคะเรื่องออกมา
เอ่อเบลคิดว่าก็คงจะเหมือนตอนถ่ายทำเสร็จแล้วถึงจะแบบมาแง้มๆได้ค่ะ
แฟนรอได้เลยเนาะ
ใช่ก็ยังไงฝากรอด้วยนะคะสำหรับผลงานต่อไปของเบลค่ะ
อย่างปีนี้ยังมีผลงานอะไรอื่นไหมเบลเรื่องละครละครหรือซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยสำหรับปีนี้ที่เบลรับไว้
เอ่อมีคุยคุยไว้ค่ะแต่ว่าคือยังไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะก็อาจจะมีหนังมีอะไรค่ะที่ที่คุยไว้อยู่ค่ะ
ก็ยังก็ยังมีงานที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องในวงการใช่ไหมเบล
มีค่ะ
ไม่ได้พัก
ไม่ได้พักค่ะ <chuckles> ทำธุรกิจก็ทำด้วย
เอออย่างพรีเซนเตอร์ละฮะปีนี้มีเยอะไหมฮะสำหรับเบล
ก็ก็ยังเยอะอยู่ค่ะ
ยังยังอยู่
ค่ะ
<chuckles> ค่อนข้าง
ค่ะอ่ะถามหลานเลยแล้วขวัญหลานเจมส์จิไปไปเยี่ยมพบรักหรือยังคะ
เอย ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยค่ะทำงานทุกวันเดี๋ยวป้าเบลไปนะลูก <chuckles> ค่ะคือความจริงแล้วคือบ้านอยู่ใกล้กันค่ะเออก็เลยอาจจะเดี๋ยวตอนเออกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้แวะไปค่ะในวันที่เหมือนว่างตรงกันค่ะเอาอะไรรับขวัญหลานดีทองแพงมากเลยทุกคน
เตรียมเตรียมเตรียมอะไรไว้ไหมเพราะว่าหลายๆคนเขาก็
ใช่ทองตอนนี้มัน
ไปเปย์กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
แสนอยู่นะแสนกว่า
ลงแล้วเหรอ คุณพ่อเขาคงไม่ได้คาดหวังอะไรจากเรา
อืม
ใช่คิดว่าไปให้กำลังใจแล้วก็ไปดูหน้าหลาน <chuckles>
แต่ชื่อพบรักนี่เหมือนแบบเป็นชื่อของเบล
ชื่อพบรักเหมือนละครเรื่องหนึ่งที่เบลเคยเล่นเขียนคนละแบบกันแต่ว่าชื่อน่ารักมากเลยค่ะมันเหมือนเหมือนสื่อแบบคุณพ่อคุณแม่ได้เจอลูกแบบได้พบรักกับ
กลัวโดนหลานตกไหม
กับน้อง ก็กลัวหลานน่ารักอะดูจ้ำม่ำมากเลยค่ะ
มีโอกาสได้พูดคุยกับเจมส์กับกับพี่โคมบ้างหรือยัง
คือคุยก่อนหน้าค่ะก็ถามว่าเออเมื่อไหร่เพราะว่าจะดูคิวตัวเองด้วยไงคะแต่ปรากฏแบบเหมือนไม่ได้เลยอะใช่ก็เลยยังไม่ได้แวะเข้าไปเจอเลยค่ะแต่ก็เออแบบเหมือนให้กำลังใจแล้วก็รู้ว่าตอนนี้เขาต้องยุ่งมากอะค่ะในการดูแลก็เลยยังไม่ได้เออปล่อยปล่อยคุณพ่อคุณแม่เขาฟรีๆแบบดูแลลูกไปก่อน
เขาเห็นหน้าหลานเป็นไงคะเท่าที่ผ่านโซเชียล
น่ารักค่ะแบบขาวๆหน้าเหมือนคุณแม่ไหมเนาะค่ะ
ได้ได้เห็น
ว่าผสมผสมกัน
ไม่เหมือนไหมตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพราะว่าเด็กเขาเปลี่ยนหน้าทุกวันอะเนาะอืมต้อง
ได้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 เห็น moment เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงลูกไหม
เห็นแวบเห็นแวบแวบในไอจีค่ะเป็นลุคที่
ที่หลายคนแชร์อะ คนชมว่าเลี้ยงเก่งมาก
เขาดูละมุนนะเออเขาดูเหมือนแบบเออได้อะมาดเขาได้เลยค่ะ
แล้วคุณเบลจะต้องมีศักดิ์เป็นคุณป้ารู้สึกยังไงคะคำนี้
ไม่เป็นไรแล้วเราจะสอนหลานให้เรียกว่าพี่
อ่า
อ่า
ใช่เข้าใจปะคะเหมือนคนที่อยู่ในวงการอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะมีเหมือนแบบฉายาที่จะอยู่ตลอดไปพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยเราก็เลยตอนเนี้ยคือสอนหลานทุกคนว่าให้เรียกว่าพี่เบลเบล
ก็เป็นพี่เบล ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็ยังเป็นพี่เบลอยู่
เออ
ใช่ค่ะกับลูกเพื่อนอย่างเงี้ยก็เรียกพี่
พี่เบลพี่เบลตลอดไป
<laughs>
ใช่บางทีงงไงบางบางคนก็อะไรอ่ะพ่อแม่เขาโตกว่าเราเด็กกว่าเราอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ป้าบ้างนะบ้างเรียกพี่ให้หมดเลยลูก
ปลูกฝังไว้เลย
ใช่ค่ะเพราะเขาเห็นเราในทีวีอย่างเงี้ยตลอดด้วยไงคะ
เออก็จะไงก็เรียกพี่เบลเนาะ
ใช่เป็นพี่เบล
อ่ะผลงาน masterpiece ของเราเขาถูกมาดัดแปลงเป็น บี แอล ไปแล้ว
อืม
ได้ได้เห็นกระแส
เออ
feedback ยังไงบ้าง
เบลไม่ค่อยได้เห็นกระแส feedback ไม่ค่อยทราบ feedback ด้วยแต่ว่าก็ได้ยินก็เออที่จริงเคยพูดไปแล้วแหละว่าก็ก็มันเป็นตามยุคสมัยเนาะเออก็จะรอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะน่าจะ
แต่ อืม
ก็น่าจะเป็นอะไรที่คนน่าจะให้การตอบรับอะเบลว่า
แต่หลายคนเสียดายภาพจำคือภาพจำของเขาในหัวเขามีเบลมีพี่โป๊ปไปแล้วแล้วพอเอามาทำเป็น
อืม
บี แอล หลายคนเขารับไม่ได้ว่าเออมันมันฉีกไปมันมันไปไปทำลายมโนเขาอะ
อ๋อเออเบลว่ามันก็ไปได้หลายทางอะเนาะสำหรับเออนิยายเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยค่ะก็ก็มันก็มีการดัดแปลงมันก็ตามเขาเรียกว่าตามสมัยนิยมแหละเออ
ส่วนตัวเบลมีความรู้สึกยังไงครับในฐานะที่เราเออเป็นคนสร้าง
ถ้าตัว
master
สำหรับ
ละครนี้มา
เออมา
สำหรับตัวเบลส่วนตัวก็รู้สึกว่าความจริงแล้วบุพเพมันสิบปีแล้วถ้าเทียบกับตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำสิบปีแล้วนะซึ่งก็เออแต่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ายังไม่นานขนาดนั้นแบบนานพอแล้วเหรอจะมา remake อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแต่ว่าพอถ้าดูไทม์ไลน์ก็เออมันก็มันก็ได้อะสำหรับเขาเรียกว่าคนยังจดจดจำได้คนยังรู้จักอยู่อย่างเงี้ยเนาะค่ะเบลว่าก็อาจจะต่อยอดแฟนคลับได้นะ
ก็ให้กำลังใจพี่ใหม่พี่ตังด้วยเนาะ
อย่างอย่างอย่างพี่ใหม่เขาก็กดดันมากเหมือนกัน
เชื่อค่ะเชื่อว่ากดดันยังไงยังไงแล้วอะไรที่เป็นภาคแรกแล้วคนให้การตอบรับขนาดนั้นอะยังไงอะไรที่ต่อมาหลังจากนั้นอะกดดันหมดตั้งแต่หนังบุพเพสองพรหมลิขิตทุกคนกดดันหมดค่ะรวมถึงครั้งนี้ที่จะมีการ
ว่าเออเขาเขาถูกเขา
remake ด้วยเบลเชื่อว่ายิ่งจะกดดันมากกว่าอันไหนๆเลยด้วยซ้ำแต่ก็ยังไงให้กำลังใจนะคะ
ตัวเบลรู้สึกเสียดายไหมรู้สึกความรู้สึกเบลเอง
เสียดายไหมไม่นะมันก็เราก็ทำตรงนั้นแบบดีที่สุดแล้วอ่ะอ่าแล้วมันก็มันไม่ใช่ว่าภาพมันถูกล้าง <laughs> ความจริงมันยังมีอยู่ก็ไปดู
เออ
rerun ได้อย่างเงี้ย
เบลอยากบอกอะไรน้องไหมน้องน้องที่แบบ
ให้กำลัง
ที่มา
มารับ
ใจ
รับบท
เออรับบทในแบบในเวอร์ชั่นน้อง
ก็ได้น้องเจนใหม่
อ๋อก็ทำเต็มที่นะคะก็ เอ่อ เขาเรียกว่ามัน character เนาะ character ใคร character มันแหละ เสน่ห์ใครเสน่ห์มัน เบลคิดว่าก็ทำเต็มที่ใน ในบทบาทที่ได้รับ แล้วก็ขอให้ project ออกมามี เอ่อ ได้รับความนิยมแล้วกันค่ะ
แต่เบลหุ่นก็ประมาณนี้นะ เบล ผอมเหรอไม่ไม่ประมาณนี้แหละ ไม่เคยเห็นเบลอ้วนเลยค่ะ เออ
เบลอะอ้วนผอมทุกเดือน ช่วงประจำเดือน อะไรอย่างเงี้ย เฉย ๆ
เอาเบลขยับมานี่
เบลขาตรงนี้
เอามาเบล ออกกลางก่อนเดี๋ยวเขาเรียกอีกต้องสีเหลืองอยู่ไหน
อาได้ พี่มา <chuckles>
ก็สีเหลือง มาถ่ายแล้วก็
อ๋อได้แล้วนะเบล
อ่ะ bye bye หน่อยค่ะเบลเคลื่อนไหวได้ค่ะไทยรัฐ
ได้แล้วนะ อ่ะเบลขยับมาที่หน่อยลูก
มาตรงนี้เลยค่ะ